กระผมว่าที่ร้อยตรี Siripong Srisuwan ครูฟิสิกส์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช ผู้ประกวดรางวัลทรงคุณค่า OBEC Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้มีการจัดตั้งโรงเรียนวิทยาศาสตร์ขึ้นมาจำนวน สิบสอง แห่ง ใช้หลักสูตรเดียวกับโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ เพื่อผลิตนักเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ โดยจะมีรายวิชาต่างๆที่มุ่งเน้นการคิดการประดิษฐ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายวิชาที่ชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียน จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถคิดค้นและสร้างสิ่งประดิษฐ์เพื่อแก้ปัญหาต่างๆได้นั่นเองครับ แต่จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาของรายวิชานี้ พบว่ารูปแบบการจัดการเรียนการสอนยังขาดส่วนสำคัญ ที่ช่วยให้นักเรียนมีแนวทางในการคิดนวัตกรรม นักเรียนยังคงแก้ปัญหาส่วนใหญ่ที่เป็นรูปธรรม ไม่สามารถแก้ปัญหาได้จริง เป็นการแก้ปัญหาของชิ้นงานต่างๆ ไม่ได้แก้ปัญหารายบุคคลหรือผู้ใช้ ทำให้นวัตกรรมของนักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถใช้ได้จริง และเป็นนวัตกรรมที่ได้ตอบสนองผู้ใช้ ทำให้คุณภาพของงานยังไม่สามารถเขียนเป็นเค้าโครงเพื่อขอจดสิทธิบัตรได้เท่าที่ควร ผู้จัดทำจึงได้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรพัฒนาทักษะอนาคตและกระบวนการคิดเชิงออกแบบ เพื่อนำไปสู่การพัฒนานักคิดนักประดิษฐ์ นวัตกรรมในสถานศึกษา โดยในการจัดอบรมครั้งนี้นะครับ ได้จัดที่โรงเรียนเสริมทักษะเชิงประเทศไทย อากิไทยแลนด์ ผู้จัดทำได้นำองค์ความรู้จากการอบรม Design Thinking หรือกระบวนการคิดเชิงออกแบบ มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชา ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม สอง ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช โดยมีขั้นตอนและรูปแบบการจัดการเรียนการสอนดังนี้ครับ จากประเด็นปัญหาการจัดการเรียนการสอนรายวิชาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนยังไม่สามารถคิดนวัตกรรมที่เป็นรูปธรรมเพื่อใช้แก้ปัญหาได้จริง ทางข้าพเจ้าได้นำหลักการ Design Thinking มาช่วยแก้ปัญหาโดยจัดสอนเป็นโครงสร้างของรายวิชา ของกระบวนการคิดเชิงออกแบบจำนวน สิบแปด สัปดาห์ โดยในการสอนในแต่ละสัปดาห์นั้นจะให้นักเรียนใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ ทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนเรียงลำดับไปจนได้ชิ้นงาน โดยมีคณะครูประจำห้องนวัตกรรมช่วยตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนในแต่ละกระบวนการ
กระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking นั้น เป็นกระบวนการคิด ที่ใช้ในการทำความเข้าใจในปัญหาต่างๆ อย่างลึกซึ้ง โดยเอาผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง มีกระบวนการ ห้า ขั้นตอนอย่างชัดเจน คือ หนึ่ง กระบวนการ Empathize สอง กระบวนการ Define สาม กระบวนการ Ideate สี่ กระบวนการ Prototype และ ห้า กระบวนการ Test
ในการจัดการเรียนการสอนขั้นที่หนึ่ง Empathize โดยให้นักเรียนสัมภาษณ์หรือแก้ปัญหาผู้ใช้ โดยอาจจะจำลองตนเองเป็นผู้ใช้ก็ได้ ต่อจากนั้นนักเรียนจะวิเคราะห์ปัญหาและระบุปัญหาที่ได้ เรียกกระบวนการนี้ว่า Define นักเรียนสามารถระบุปัญหาที่แท้จริงของผู้ใช้ได้แล้ว นักเรียนก็จะระดมความคิดเพื่อออกแบบชิ้นงานสำหรับการแก้ปัญหาเหล่านั้น เรียกกระบวนการนี้ว่า Ideate เมื่อได้แนวคิดที่ดีที่สุดแล้ว ก็จะนำมาสร้างต้นแบบของชิ้นงานอย่างง่าย เรียกกระบวนการนี้ว่า Prototype หลังจากนั้นนักเรียนจะนำชิ้นงานต้นแบบมาทดสอบกับผู้ใช้จริง เพื่อตรวจสอบการแก้ปัญหาและปรับปรุงชิ้นงานต่อไป เรียกกระบวนการนี้ว่า Test ดังนั้นกระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking ก็จะเป็นกระบวนการที่ช่วยพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนได้ เป็นผลดีอย่างยิ่ง ผลลัพธ์ของการใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ นักเรียนได้สร้างนวัตกรรมที่ผ่านกระบวนการคิดเชิงออกแบบจำนวน เจ็ดสิบห้า นวัตกรรม และมีการนำเสนอผลงานพร้อมจัดแสดงผลงาน โดยการนำเสนอนั้นจะนำเสนอในรูปแบบของ Pitching ให้กับคณะคุณครูในรายวิชาประเมินให้คะแนน ผลปรากฏว่านักเรียนมีคุณภาพชิ้นงานในระดับที่ดีมากจำนวน หกสิบ ชิ้นงาน คิดเป็นร้อยละแปดสิบ ระดับดี สิบ ชิ้นงาน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดสามสาม และระดับกลางจำนวน ห้า ชิ้นงาน คิดเป็นร้อยละ หกจุดหกเจ็ด จะเห็นได้ว่าเมื่อเราใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบมาพัฒนากระบวนการเรียนการสอนในรายวิชานี้ ทำให้นักเรียนสามารถคิดนวัตกรรมได้ได้ง่ายขึ้นและตอบโจทย์กับ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้ นอกจากผลลัพธ์ของวิชาเรียนแล้ว นักเรียนยังสามารถนำชิ้นงาน นวัตกรรมต่างๆ ไปจัดประกวดนำเสนอผลงานในเวทีต่างๆ ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติได้ จึงเป็นการสร้างเจตคติที่ดีต่อการเป็นนักคิดนักประดิษฐ์ของประเทศไทยต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสร้างนวัตกรให้กับประเทศไทย จะมาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ ที่ใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ เพื่อสร้างนักเรียนให้สามารถสร้างนวัตกรรม เพื่อช่วยประเทศชาติต่อไปในอนาคต ขอขอบคุณครับ